สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊ก รุ่งนภาใน EP 3 ค่ะ ของการทำเด็กหลอดแก้ว หลังจากที่เรากินยากระตุ้นไข่ ฉีดยากระตุ้นไข่ได้ 5 วันนะคะ ยาหมดคุณหมอก็จะนัดเราไปพบค่ะ อัลตราซาวด์ดูว่าไข่โตขึ้นไหม แล้วก็ได้ไข่ประมาณกี่ใบ
วันนี้ คุณหมอนัดนะคะ กินยาแล้วก็ฉีดยาครบ 5 วันแล้ว เราก็ มาพบคุณหมอค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ที่เข้ารับการรักษาที่ Prime Fertility Center ค่ะ โดยคุณหมอปูนเกียรติปัญญามิตร คุณหมอมีประสบการณ์ทางด้านนี้มากกว่า 12 ปีเลยทีเดียวค่ะ รักษาภาวะผู้มีบุตรยากครบวงจรเลยค่ะ ผ่านการรับรองมาตรฐาน JCI บริการทางการแพทย์โดยแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ตัวดีโตบางใบก็โตค่อนข้างเร็วเนาะ ก็อีกใบ มี13 14 นิ้ว
ตามที่คุณหมออัลตราซาวด์ดูนะคะ นับดูก็ราวๆ 12 ใบนะคะ ข้างซ้าย 7 ใบ ข้างขวา 5 ใบนะคะ ขนาดก็ไล่เลี่ยกันนะคะ 8 ถึง 13 มิลค่ะ ได้ 12 ใบ ในอายุ 20 กว่าๆได้ไข่ 12 ใบถือว่า น้อยนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็ให้กำลังใจว่า ถึงไข่จะน้อยคุณภาพได้ก็ดีไม่แพ้กันค่ะก็ภาวนาอย่างนั้นนะคะ ให้คุณภาพดี แอบถามคุณหมอนะคะว่า คนไข้ที่คุณหมอเคยรักษา ส่วนมากแล้วเขาได้ไข่กันกี่ใบกันคะคุณหมอบอกว่าบางคนก็ 40 ใบ บางคนก็ 20 กว่าๆบางคนก็ 10 กว่าๆนี่แหละค่ะ บางคนก็ได้ใบเดียวเลยก็มี โอเค เราก็ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นอายุมีส่วนนะคะ ขนาดกิ๊กอายุยังไม่เยอะมาก ไข่ก็ยังได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ปริมาณไข่ก็จะลดลง คุณภาพก็จะลดลงด้วย หลังจากนั้นคุณหมอก็ให้ยามาเพิ่มนะคะ กินเพิ่ม ฉีดเพิ่ม <laughs> ตอนนั้นนับดูราวๆ 17 เข็มนะคะ1ใน 17 เข็มคือยากันไข่ตกด้วยค่ะ ฉีดให้ครบแล้วก็คุณหมอเขาก็จะนัดเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉีดยากันต่อค่ะ ทุกครั้งที่ไปนะคะคือชั่งน้ำหนัก วัดความดัน เจาะเลือด อ๋อ
8ใบครับ อีก4ก็กำลังโตอยู่นะ แต่คิดว่าก็ 13-14 มิลก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวขอฉีดยาอีกนิดหนึ่งครับ นะครับแล้วก็จะเก็บไข่วันศุกร์นี้ นะครับ ตอนนี้ ฉีดยาหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหมครับ ได้เดี๋ยวลองฉีดยา
รอบนี้ไข่โตขึ้นแล้วนะคะขนาดก็ประมาณ20มิลนะคะก็ไล่เลี่ยกันที่โตมีอยู่8ใบนะคะ แล้วก็ที่โตไม่ทันเพื่อนมีอยู่4ใบเพราะฉะนั้นแล้วก็ ฉีดยาเพิ่มค่ะ
แห้งนะคะ อันนี้เป็นแห้งหมดเลยนะ เราฉีดวันที่ 23 23 นี้เราฉีดทุ่ม40แต่วันที่ 24 เนี่ยค่ะ ปรับเวลาจากตอนกลางคืนนะคะ มาฉีดเช้า 8 โมง เพราะว่าเราจะต้องฉีดยาเข็มสุดท้ายเพื่อให้ไข่ตกแล้วนะคะ เราจึงเลื่อนมาฉีดตอนเช้าแทนนะคะ ก็จะคู่กันเลยเหมือนเดิมเนาะ ก็วันแรกก็ฉีดตัวนี้หนึ่ง
รอบนี้ฟาดไปอีก6เข็มค่ะ ก็มียากระตุ้นไข่ ยากันไข่ตก แล้วก็เข็มสุดท้ายจะเป็นยากระตุ้นให้ไข่ตกนะคะอันนี้จะฉีดกล้ามเนื้อตรงสะโพกนะคะคุณพยาบาลเป็นคนฉีดให้ค่ะ หลังจากนั้น1วันค่ะเราก็ไม่ได้ฉีดยาแล้วไม่ได้กินยาแล้ว เพราะว่ายาหมดแล้วนะคะ เราก็พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะทั้งกิ๊กแล้วก็พี่เฟิร์สเพราะว่าพี่เฟิร์สต้องเก็บสเปิร์มแล้วก็กิ๊กต้องเก็บไข่ในวันเดียวกันนะคะ วันที่25นี่คือเราพัก แล้วก็กินข้าวปกตินะคะแต่ว่าหลัง5 ทุ่ม 6 ทุ่มไปแล้วก็คือ งดน้ำงดอาหารนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะไปเก็บไข่เก็บสเปิร์มฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กิ๊กแล้วก็พี่เฟิร์สด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ